ประวัติและตำนาน พ่อจ่าดำ เมืองนครศรีธรรมราช จ่าดำเป็นทหารที่มีชีวิตจริง การสู้รบแบบประจันหน้ากับทหารญี่ปุ่น ในเช้าวันนั้น จ่าดำได้มอบกายถวายชีวิตเพื่อปกป้องรักษาประเทศ มีคำเล่าขานมานานว่า ในขณะที่มีการรบพุ่ง จ่าดำอมพระองค์หนึ่งไว้ในปาก ทำให้เกิดกำลังมากมายในการต่อสู้ จ่าดำฆ่าทหารญี่ปุ่นได้เป็นจำนวนมาก แต่ทหารญี่ปุ่นก็ไม่กลัวตาย ด่าหน้าเข้ามาเหมือนน้ำป่า จ่าดำสู้แบบเลือดเข้าตา ตอนหนึ่งจ่าดำได้ตะโกนด่าทหารญี่ปุ่นด้วยความโกรธแค้น ทำให้พระหล่นออกจากปาก จ่าดำจึงถูกกระสุนปืนของทหารญี่ปุ่นตาย แต่ด้วยความเป็นชายชาติทหาร จ่าดำไม่ยอมล้ม ใช้ดาบปลายปืนค้ำยันตัวเองไว้ และยืนตายเหมือนกับที่เห็นในรูปปั้น เรื่องนี้ข้อเท็จจริงอย่างไรก็อยู่ที่ผู้เล่าขานเป็นตำนานสืบมา นักรบผู้กล้าหาญแห่งนครศรีธรรมราช แต่จะขอเล่าเกี่ยวกับประวัติและวีรกรรมในการต่อสู้ข้าศึก สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในการต่อสู้ข้าศึกกับทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นำโดยพลตรีหลวงเสนาณรงค์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่หกเป็นแม่ทัพบัญชาการรบ เมื่อทหารญี่ปุ่นได้ก่อสงครามมหาเอเชียบูรพาขึ้นในปลายปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นั้นได้ยกกองทัพขึ้นเพื่อเข้าประเทศไทยทางภาคใต้ จุดที่กองทัพญี่ปุ่นบุกขึ้นนั้นคือจังหวัดปัตตานี สงขลา ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ และนครศรีธรรมราช ทุกจุดที่กองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกต่างก็ถูกกำลังของกองทัพบกไทยต่อต้านอย่างเหนียวแน่นและทรหดเป็นที่สุด ในบรรดาวีรกรรมของทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่หก จังหวัดนครศรีธรรมราช วีรกรรมครั้งนั้นนับเป็นเกียรติประวัติของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกครั้ง ที่จะต้องดำรงไว้ในประวัติศาสตร์ไม่มีวันเลือน เรื่องราวการต่อสู้ดังกล่าวนั้นสืบสาวมาตั้งแต่ สองสี่แปดสอง เมื่อวิกฤตการณ์ สงครามโลกครั้งที่สองในทวีปยุโรปโดยมีเยอรมันและอิตาลีซึ่งเรียกว่าฝ่ายอักษะ ฝ่ายหนึ่ง กับฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งประกอบด้วยสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสอีกฝ่ายหนึ่ง การสงครามได้ขยายตัวกว้างขวางครั้นถึงพ.ศ. สองสี่แปดสี่ ญี่ปุ่นเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ สงครามได้ลุกลามเข้าสู่ทวีปเอเชียโดยญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกพร้อมกัน ในประเทศสิงคโปร์อินโดนีเซียมาลายูและไทย เมื่อเช้าตรู่ของวันที่แปดธันวาคม สองสี่แปดสี่ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับการโจมตีฐานทัพเรือเฟิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกาในประเทศไทย ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกพร้อมกันที่สมุทรปราการประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี สงขลาปัตตานีนครศรีธรรมราชและปราจีนบุรี โดยที่ฝ่ายไทยไม่ได้คาดคิดมาก่อนได้รับการแจ้งจากพลทหารว่า ญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่บ้านท่าแพตำบลปากพูนภายหลังจากที่ได้รับโทรเลขฉบับนั้น ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่หกเป็นแม่ทัพบัญชาการรบจึงสั่งให้เตรเดี่ยวณกองทัพรักษาการประจำกองบัญชาการเป็นสัญญาณเหตุสำคัญและเรียกหัวหน้าฝ่ายที่ขึ้นตรงมาประชุมที่กองบัญชาการมณฑล เพื่อเตรียมรับมือข้าศึก ซึ่งผบ.มณฑลคาดว่าคงจะบุกขึ้นนครศรีธรรมราชด้วย ในขณะนั้นฝนตกลงมาอย่างหนัก ขณะที่ผบ.มณฑลได้สั่งการและมอบหมายหน้าที่ รับข้าศึกอย่างเร่งรีบอยู่นั้นก็ได้รับแจ้งข่าวจากพลจ้อนใจซื่อและพลเติมลูกเสือ สังกัดหน่วยป พันสิบห้า ซึ่งเป็นเวรตรวจเหตุการณ์ที่บ้านท่าแพ ใกล้ค่ายวชิราวุธ ซึ่งได้พบกองทหารญี่ปุ่นกำลังยกขึ้นจากเรือรบไม่ทราบจำนวนพลได้ลำเลียงกำลังด้วยเรือท้องแบนมาตามคลองท่าแพ จะขึ้นที่ท่าแพในขณะที่พยายามจะกลับมารายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก็ถูกทหารญี่ปุ่นควบคุมตัวไว้ แต่พลจ้อย ใจซื่อพยายามหลบหนีมารายงานผู้บังคับบัญชาได้ในเวลา เจ็ดนาฬิกา และในเวลาเดียวกันสทประสาทสิทธิวิไลก็วิ่งกระหืดกระหอบมาแจ้งข่าวนี้แก่ผู้บังคับการมณฑลด้วยผบ.มณฑลได้สั่งการให้เปิดคลังแสงและจ่ายอาวุธปืนเล็กปืนกล และปืนกระสุนให้แก่ทุกคนที่ยังไม่มีอาวุธประจำกาย และประกาศให้ทุกคนทำการต่อสู้อย่างเต็มสติกำลัง โดยความมุ่งหมายที่จะมิให้กองทหารญี่ปุ่นเข้ายึดโรงทหารได้เป็นอันขาด ผู้ที่ไม่มีบังคับบัญชาแน่นอนก็ให้เข้าสมทบกับหน่วยใดหน่วยหนึ่ง ซึ่งประจำอยู่ตามแนวต่างๆในหน่วย รสิบเจ็ด พอคำสั่งด้วยวาจาไม่ว่าจะเป็น คำสั่งประกาศขาดคำลง ผู้รับคำสั่งทุกคน ทุกหมู่ทุกเหล่า ก็รีบลงมือปฏิบัติตามโดยทันที โดยไม่ได้มีการสะทกสะท้านหวาดกลัว หรือแสดงอาการตื่นเต้นลังเลแม้แต่น้อย การสู้รบ มีสองแนวรบ แนวรบที่สำคัญคือแนวรบบ้านท่าแพ ซึ่งมีการสู้รบดุเดือดที่สุดระหว่างทหารญี่ปุ่นซึ่งถึงขั้นตะลุมบอนกันด้วย ดาบปลายปืน เหล่าทหาร ได้ปฏิบัติการสู้รบอย่างกล้าหาญและน่าชื่นชมอย่างยิ่ง การสู้รบได้ดำเนินการอย่างรุนแรงมาโดยตลอด ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายลุกมากกว่าฝ่ายญี่ปุ่น ซึ่งแสดงท่าทีจะล่าถอย ปรากฏว่าฝ่ายข้าศึกสูญเสียทหารไปเป็นจำนวนมาก จนผู้บัญชาการของข้าศึกเสียชีวิตในที่รบ ฝ่ายทหารไทยสูญเสียทหารไป สามสิบเก้า นาย ซึ่งจัดได้ว่าการรบที่บ้านท่าเพเป็นจุดที่สูญเสียทหารมากที่สุดในการต้านทาน การยกพลขึ้นบกของทหารญี่ปุ่นในภาคใต้ ภายหลังเมื่อสงครามสิ้นสุดลง ก็มีการก่อตั้งอนุสาวรีย์วีรไทยขึ้น เพื่อแสดงความกล้าหาญของเหล่านักรบผู้กล้าของนครศรีธรรมราชตามความประสงค์ของประชาชนทุกหมู่เหล่า และจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้ตั้งชื่ออนุสาวรีย์ว่าอนุสาวรีย์วีรไทย ทหารทุกหน่วยในมณฑลที่หกได้เข้าประจำการในลักษณะหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง หน่วยปพันสิบห้าทำหน้าที่ดังนี้ เติมน้ำมันแก่รถทุกคันและสำรองไว้อีกคันละสองปี๊บ ที่เหลือให้กองพลาธิการนำไปซุกซ่อนตามภูมิประเทศหลังโรงที่อยู่ของหมวดสภ.พลาธิการเตรียมสัมภาระพร้อมเสบียงอาหารเพื่อขนย้ายได้ทันท่วงที ส่งทหารเข้ายึดแนวรั้วไร่กสิกรรมของปพันสิบห้า ร้อยสองด้านใต้เพื่อยิงต้านทานและเมื่อมีกำลังมาเสริมก็ได้ต่อแนวไปทางทิศตะวันตก สักครู่ปรากฏว่ามีกระสุนของฝ่ายญี่ปุ่น ยิงมาจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโรงอาหารพบร้อยหนึ่ง จึงนำปืนใหญ่สองกระบอกไปตั้งยิงสวนไปกองร้อยหนึ่งใช้ปืนปบค จุดหนึ่งศูนย์ห้าจำนวนสี่กระบอก ปืนป จุดหกสาม จำนวนสองกระบอกจากโรงเก็บออกมาตั้งยิงบริเวณหน้าและข้างโรงเก็บส่วนทหารในกองรักษาการภายในใช้ปืนเล็กทำการต่อสู้กองร้อยสองลากปืนใหญ่ป หนึ่งศูนย์ห้า จำนวนหนึ่งกระบอกซึ่งนำคืนมาจากลานงานฉลองรัฐธรรมนูญณสนามหน้าเมือง ในตอนเช้าตรู่ มาตั้งยิงใกล้คลังกระสุนแต่เนื่องจากกองร้อยนี้ ต้องไปรักษาการภายนอก จึงมีทหารอยู่น้อยไม่พอที่จะทำหน้าที่พลประจำปืน ประกอบกับที่อยู่ของกองร้อยนี้ อยู่ใกล้ไปทางท่าแพมาก เมื่อฝ่ายญี่ปุ่นเริ่มเคลื่อนที่ได้ยิงมา ทำให้หมดความสามารถที่ทหารจะเข้าไปลากเอาปืนใหญ่ มาตั้งยิงเสียแล้ว จึงต้องใช้ปืนเล็กยิงต่อสู้ สอง หน่วยรอจุดพันสามสิบเก้า ทำหน้าที่ดังนี้ ร้อยหนึ่งและหมวดสอเป็นกองรบซึ่งยกไปต้านทานทหารญี่ปุ่น ที่ตลาดท่าแพ โดยวางแนวรบเป็นสองแนวแนวแรกคือ แนวบ้านพักนายทหารปพันสิบห้า ขับลงที่อยู่ของทหารปพันสิบห้าส่วนแนวที่สองคือแนวตลาดท่าแพ รองผบลพันสามสิบเก้า นำกำลังบางส่วน คือทหารของรสิบเจ็ดไปฝากฝึกในหมวดสภนายสิบ กองหนุนที่เข้ามารับการอบรมจากปภหนักหนึ่งหมวดที่เหลือไปยึดภูมิประเทศทางทิศตะวันออกของที่ตั้งรพันสามสิบเก้า เพื่อปกป้องมิให้ฝ่ายญี่ปุ่นเข้ายึดลงทหารจากทิศตะวันออกได้ฝ่ายเสริมแนวรบโดยต่อแนวไปทางปีกขวาบ้างปีกซ้ายบ้าง ยึดภูมิประเทศข้างหลังแนวรบ เพื่อทำหน้าที่เป็นกองหนุนบ้างและฝ่ายญี่ปุ่นก็ได้ใช้กำลังส่วนหนึ่ง เข้าโอบล้อม ทางปีกขวาหน่วยนี้ได้ส่งกำลังเข้าปะทะ ต้านทานไว้ สาม หน่วยพมณฑลหกทำหน้าที่ดังนี้ ผู้รับมอบหมายนำทหารขึ้นรถยนต์มายังหน้าที่ตั้งกองรักษาการของปพันสิบห้า แล้วขยายแถวเข้ายึดแนวไร่กสิกรรมของปพันสิบห้า ร้อยสอง โดยสมทบกับทหารปพันสิบห้าและกองรักษาการ ภายนอกประจำจว ทบนสบ้างและเข้าต่อแนวไปทางปีกขวาบ้าง ทหารหน่วยนี้เป็นกำลังออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเข้าประจำแนวยิงแรกอีกส่วนหนึ่งคงมียึดภูมิประเทศในแนวที่สอง ซึ่งห่างจากแนวแรกประมาณหนึ่งร้อยเมตร แต่ยังไม่ได้ทำการยิง ก็ได้เวลาสงบศึกเสียก่อน สี่ หน่วยสพันหก ทำหน้าที่ดังนี้ จัดทหารถือปืนเล็กยึดภูมิประเทศบริเวณลงที่อยู่ของทหารในพมณฑลและลงที่อยู่ของทหารในสพันหก เพื่อไว้เป็นกำลังหนุนในโอกาสต่อไป แต่ยังไม่ได้ทำการยิง ก็พอดีมีการรบยุติลง ห้า หน่วยสรมณฑลหก ทำหน้าที่ดังนี้ จัดเปลออกไปรับคนเจ็บคนเวชภัณฑ์และสัมภาระมีค่า ออกมาจากแนวยิง นอกจากนี้ยังมียุวชนทหารจากหน่วยฝึกยุวชนที่ ห้าสิบห้า จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำ จำนวนประมาณ สามสิบ คน มีปืนเล็กประจำกายมาสมทบ เมื่อเวลาประมาณ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ได้ได้รับคำสั่งให้ยึดภูมิประเทศในแนวเดียวกับหน่วยสพันหก แต่ยังไม่ได้ทำการยิง ก็พอดีมีการรบยุติลง เวลาประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เศษ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่หกได้รับสำเนาโทรเลขคำสั่งให้ยุติรบ การต่อสู้ระหว่างทหารไทยกับทหารญี่ปุ่นก็สงบลง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่หกสั่งให้นำกำลังยุวชนทหารกลับ และติดต่อให้ทหารญี่ปุ่นส่งตัวแทนมาเจรจาเพื่อตกลงกันในรายละเอียด ผลการเจรจายุติลง ยุติการรบโดยสรุปมีดังนี้ หนึ่ง ญี่ปุ่นขอให้ถอนทหารไทย จากที่ตั้งปกติให้พ้นแนวคลองสะพานราเมศ ให้เสร็จสิ้นภายใน สาม ชั่วโมง เพราะญี่ปุ่นต้องการใช้สนามบินด่วน สอง ฝ่ายไทยยินยอมให้หน่วยทหารญี่ปุ่นเข้าพักอาศัยในโรงทหารของไทยได้ทั้งหมด โดยฝ่ายไทยพร้อมทั้งครอบครัวนายทหาร และนายสิบจะย้ายไปพักในบริเวณตัวเมืองนครศรีธรรมราช โดยอาศัยตามโรงเรียนวัดและบ้านพักข้าราชการเป็นต้น สาม ฝ่ายไทยขอขนอาวุธและสัมภาระติดตัวไปด้วย ยกเว้นอาวุธหนักกระสุนและวัตถุระเบิดและน้ำมันเชื้อเพลิงบางส่วน ตลอดจนเครื่องบินแต่ฝ่ายญี่ปุ่นไม่ยินยอม สี่ ฝ่ายญี่ปุ่นแสดงความเสียใจ ที่ได้มีการสู้รบกันและมีความรู้สึกเห็นใจ และยกย่องชมเชยวีรกรรมของทหารไทย ประวัติ พ่อจ่าดำ อนุสาวรีย์ ในสงครามมหาบุรพา ก็ได้มีเป็นคำกลอนมาว่า เช้าวันนั้นเมืองคอนร้อนระอุ ปืนประทุระเบิดดังกังวานไหว สงครามโลกลุกรานสู่บ้านไทย คิดย้อนไปประวันยังพรั่นพรึง แปดธันวาญี่ปุ่นเทียบเหยียบคอนสี ลาวไพลีบุกฝ่าเข้ามาถึง เยาวชนคนไทยเข้าไปตรึง จากนั้นจึงยิงกันแสนหวั่นใจ สิบเอ็ดโมงคำสั่งยังให้หยุด เร่งรีบรุดตรวจพลว่าคนไหน เลือดกองจมล้มหงายตายเท่าไหร่ สรุปได้วันหมอง สามสิบสองคน จึงร่วมใจให้มีที่ระลึก ผู้ผ่านศึกประกาศไว้ให้ทุกหน รวมทั้งหน่วยทหารกล้าบูรพาผจญ ได้ทุกคนตั้งผองเคยป้องไทย พ่อจ่าดำจำได้หมายความรู้ ระลึกผู้พิทักษ์ยอมตักใส เหล่าลูกหลานบ้านคอนอย่านอนใจ สืบสานไว้เลือดพิทักษ์รักบ้านเมือง